เฮอริเคนแซนดี้จ่อขึ้นฝั่งสหรัฐเช้านี้รัฐบาลประกาศภาวะฉุกเฉินและหกรัฐคาดกระทบชาวอเมริกันหกสิบล้านคน
ด้านโอบามาและมิตรรอมนีย์ยกเลิกหาเสียงชั่วคราวปรับเปลี่ยนกลยุทธ์รับมือเฮอริเคนหวังเรียกคะแนนก่อนโค้งสุดท้าย
อินโดนีเซียเผยข้อมูลเด็กสาวถูกล่อลวงทางอินเทอร์เน็ตตีสนิทผ่าน เฟซบุ๊ก แล้วนำไปกักขังค้าประเวณี
หนุ่มอเมริกันสูงที่สุดในสหรัฐเท้าใหญ่จนหารองเท้าใส่ไม่ได้ต้องพึ่งเว็บไซต์ประกาศหาคนช่วยตัดรองเท้าเบอร์ยี่สิบสี่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะต้อนรับเข้าสู่รายการโลกยามเช้านะคะเช้านี้อังคารที่ 30 ตุลาคมค่ะชวนคุยเรื่องใกล้ๆตัวนะคะเพราะว่าคนเราถ้าไม่ใช่นายแบบนางแบบเนี่ยมันก็ไม่
อืม
perfect ไงมันอาจจะมีส่วนเกินส่วนขาดบ้างเป็นเรื่องปกติเวลาไปหาซื้อเสื้อผ้าซื้ออุปกรณ์รองเท้าหมวกบางทีก็
ครับ อ่า ครับ
หายากเหลือเกินนะคะอย่างตัวอย่างที่เห็นนี่คือรองเท้าไซส์ใหญ่มาก
อืม
<laughs> ไม่มีขายแน่นอนนะคะก็ต้องหาพิเศษกันคุณผู้ชมล่ะคะมีประสบการณ์เรื่องของการหาเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายไม่ได้บ้างไหมอาจจะเล็กเกินไปใหญ่เกินไปยังไงคุยกันได้นะคะ
ครับ
สี่ แปด สาม แปด เก้า เก้า ศูนย์ เช่นเคยค่ะ
ครับเช้านี้เราตามติดเรื่องของเฮอริเคนแซนดี้ก็ทวีกำลังแรงขึ้นมาแล้วเนี่ยนะครับก็คาดว่าน่าจะพัดขึ้นฝั่งสหรัฐเช้านี้ล่าสุดเจ้าหน้าที่ยามฝั่งสหรัฐเข้าไปช่วยลูกเรือซึ่งบังเอิญไปติดอยู่ในแนวพายุพอดีก็ต้องช่วยกันนะครับเจ้าหน้าที่ยามฝั่งสหรัฐได้ส่งเฮลิคอปเตอร์สองลำไปช่วยลูกเรือสิบหกคนที่ต้องสละเรือหลังจากเครื่องยนต์ดับเมื่อวันนี้ระหว่างแล่นจากรัฐ
ค่ะ
คอนเนคติคัตสู่ฟลอริดา
Members were airlifted to Elizabeth City, North Carolina.
ก็ทำให้ติดอยู่ ในแนวเฮอริเคนแซ
That is where
นดี้พอดีครับ
George Howell's reporting. He's joining us by phone.
ขณะนี้เจ้า หน้าที่ช่วยลูก
George, um, we've got the latest, the search and rescue here
เรือได้แล้วสิบสี่คน แต่ว่ายังเหลือสองคน ที่สูญหาย
for these two missing crew members. What do we know? There are two that are still missing out there in the water?
ด้านศูนย์เตือน ภัยเฮอริเคนแห่งชาติสหรัฐรายงานว่าแซนดี้ได้ทวีกำลังแรงขึ้นมีความเร็วลมสูงสุดหนึ่งร้อยสี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงและยังมุ่งหน้าสู่แนวปะทะกับแนวอากาศเย็นทำให้กลายเป็นพายุลูกมหึมาหรือว่า superstorm ที่อาจจะส่งผลกระทบต่อชาวอเมริกัน ห้าสิบถึงหกสิบ ล้านคน รัฐบาลสหรัฐขณะนี้ก็ประกาศภาวะฉุกเฉินในรัฐแมสซาชูเซตส์ คอนเนคติคัต โรดไอแลนด์ นิวยอร์ก นิวเจอร์ซีย์ และก็เพนซิลเวเนีย ขณะที่หลายหน่วยงานบรรเทาทุกข์ก็เริ่มเตรียมความพร้อมรับสถานการณ์แล้ว ขณะนี้เมืองใหญ่ๆหลายเมืองรวมทั้งวอชิงตัน บัลติมอร์ ฟิลาเดลเฟีย และนิวยอร์กต้องระงับการให้บริการขนส่งมวลชน ปิดโรงเรียนตลาดหุ้น และสั่งอพยพประชาชนหลายแสนคนหนีอันตรายที่อาจจะเกิดจากลมแรงฝนตกหนัก และคลื่นทะเลสูง สามเมตรครึ่ง โดยเฉพาะพื้นที่ลุ่มในย่านแมนฮัตตันตอนล่าง รวมถึงอาจมีหิมะตกหนักหนาเกือบหนึ่งเมตร ที่บริเวณเทือกเขาในรัฐเวสต์เวอร์จิเนีย ขณะที่สนามบินต่างๆต้องยกเลิกเที่ยวบินมากกว่า หนึ่งหมื่น เที่ยว สร้างความปั่นป่วนทั้งในสหรัฐและก็ต่างประเทศ มีผู้โดยสารหลายหมื่นคนติดค้างตั้งแต่ฮ่องกงไปจนถึงยุโรปครับ
ค่ะก็มีรายงานว่าแซนดี้จะพัดขึ้นฝั่งตอนประมาณสักตีห้าครึ่งตามเวลาในบ้านเราเดี๋ยวติดตามดูความเสียหายที่จะเกิดขึ้นนะคะคุณผู้ชมส่งข้อความเข้ามาเรื่องของการหาไซส์เสื้อผ้าเขาบอกบางคนเนี่ยกางเกงใส่ได้แต่ว่าขาลอย
อือฮึครับ
<laughs> ประมาณนั้นหรือว่าขาอาจจะใส่พอดีแต่ว่ากางเกงอาจจะเอวหลวมประมาณนั้นนะคะก็จะมีหลากหลายทีนี้พาไปดูเรื่องของรองเท้าค่ะสำหรับคนที่เรียกว่ามีเท้าใหญ่ที่สุดในสหรัฐเพราะเขาเป็นตัวคนตัวใหญ่มากนะคะต้องใส่รองเท้าเบอร์ที่ไม่ปกติทั่วไปก็ต้องมีการสั่งทำพิเศษทำให้รองเท้าคู่นี้เนี่ยราคาแพงที่สุดในโลกก็ว่าได้นะคะรองเท้าคู่นี้เป็นของอีกอร์วอฟคิวินสกี้ค่ะเป็นผู้ชายที่ตัวสูงที่สุดในสหรัฐเลยนะคะเป็นรองเท้าโอ้โหพิเศษมากค่ะเพราะมันเบอร์ยี่สิบสี่นะคะยี่สิบสี่
อืมครับ ครับ อืม โอ้โหใหญ่
สิบ อี ค่ะสั่งทำพิเศษมีราคาถึง สองหมื่นห้าพัน ดอลลาร์สหรัฐคู่นี้ เจ็ดแสนห้าหมื่น หรอคะเนี่ยโอ้โหก็พื้นเนี่ยนะคะทำจาก Memory Foam ที่หนานุ่มแล้วก็ใช้นักออกแบบถึงสิบคนค่ะทำออกมาพิเศษเพียงแค่สามคู่นะคะทุกคู่ก็จะปักชื่อของอีกอร์แล้วก็ระบุส่วนสูงของเขาด้วยเจ็ดฟุต เจ็ดฟุตแปด เศษสามส่วนสี่นิ้วนะคะแล้วก็ติดโลโก้พิเศษส่วนตัวด้วยที่ออกแบบมาจากสัญลักษณ์ของประเทศบ้านเกิดก็คือยูเครนและเพิ่งจะมีการมอบรองเท้าไปเมื่อกลางเดือนที่ผ่านมาค่ะอีกอร์เขาบอกว่าครั้งสุดท้ายที่เขาได้ใส่รองเท้ารีบอกก็คือสมัยเรียนอยู่เกรดสามแต่ว่าร่างกายของเขาที่ถ้าเทียบไปเห็นจะชัดเจนมากนะคะว่าสูงใหญ่กว่าคนปกติเยอะเหลือเกินค่ะทำให้เขาเนี่ยเริ่มมีปัญหาในการซื้อรองเท้าตั้งแต่อายุสิบหกปีการใส่รองเท้าที่ไม่ได้มาตรฐานก็ทำให้เขาเนี่ยมีปัญหาต้องผ่าตัดถึงสิบหกครั้งด้วยกันต้องนอนพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลอยู่ที่บ้านเนี่ยรวมสามปีด้วยกันนะคะหลังจากที่เขาหายดีแล้วก็ได้ประกาศขอความช่วยเหลือผ่านทางเว็บไซต์เมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมาค่ะเพื่อจะระดมเงินไปซื้อรองเท้าคู่ใหม่ซึ่งมีราคาแพงถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ปรากฏว่าภายในหกวันค่ะก็ได้รับเงินบริจาคมากกว่า สามหมื่น ดอลลาร์แล้วก็ยังไปเข้าตารีบอกด้วยนะคะเชิญเขาเนี่ยไปวัดเท้าแล้วก็ตัดรองเท้าให้ฟรีๆเลยค่ะแถมยังมีแผนด้วยนะคะว่าจะช่วยดูแลลดน้ำหนักตัวให้กับเขาด้วยเพื่อจะให้เขานั้นกลับมาใช้ชีวิตใกล้เคียงกับคนปกติมากที่สุดนะคะโอ้โหเทียบเคียงกับคนปกตินี่มันเห็นชัดเจนใหญ่กว่าประมาณสักสามเท่าตัวได้ โอ้โห ใหญ่จริงๆค่ะ
ไม่ธรรมดานะครับ ไปกันที่อินโดนีเซียตอนนี้ทางการอินโดนีเซียก็พบว่าคนที่นั่นก็ใช้อินเทอร์เน็ตกันมากขึ้นแล้วก็เรื่องของการถูกล่อลวงทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยก็เพิ่มจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆนะครับอย่างกรณีล่าสุดมีเด็กสาวเนี่ยถูกล่อลวงไปค้าประเวณีครับ
ค่ะ ค่ะ
เด็กสาววัย สิบสี่ ปีคนนี้นะครับก็ได้ เล่าเหตุการณ์ที่เธอถูกชายแปลกหน้าล่อลวงไปข่มขืนหลังจากรู้จักผ่านกันทาง Facebook โดยชายหนุ่มหน้าตาดีคนหนึ่งนะครับได้ขอเป็นเพื่อนแล้วก็ตีสนิทจนได้เบอร์โทรศัพท์มือถือจากนั้นเนี่ยก็ส่งข้อความมาคุยชักชวนไปเจอกันซึ่งก็หลงเชื่อถูกหลอกพาขึ้นรถไปต่างเมืองแล้วก็นำไปขังรวมกับเด็กสาวรุ่นเดียวกันกับเธอเนี่ยอย่างน้อยห้าคนก็พอถูกส่งไปปุ๊บถูกมอมยาข่มขืนทุบตีหลายครั้ง จากนั้นหนึ่งสัปดาห์ผ่านไปชายคนนี้ก็บอกว่า จะส่งเธอไปขายซ่องเลยนะครับแต่ว่าก็เปลี่ยนใจนำไปทิ้งไว้ที่ป้ายรถเมล์ทำให้เธอรอดกลับมาหาครอบครัวได้ คณะกรรมาธิการคุ้มครองเด็กแห่งชาติอินโดนีเซียบอกว่ามีเด็ก ยี่สิบเจ็ด คนถูกล่อลวงผ่านทาง Facebook จากทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า คนที่ถูกลักพาตัวในปีนี้ ขณะที่ตำรวจและกลุ่มต่อต้านการค้ามนุษย์บอกว่าสถิติการล่อลวงเด็กผ่านเครือข่ายสังคมออนไลน์ในอินโดนีเซียก็มากขึ้นเรื่อยๆ ปัจจุบันอินโดนีเซียเป็นประเทศที่มีผู้ใช้ Facebook เกือบห้าสิบล้านคน
Comscore, the average user spends more than six hours a month on the
มากเป็น อันดับสอง รองจากสหรัฐ
The
มีวัยรุ่นเป็น กลุ่มที่ใช้งานมากที่สุด
something called stickiness,
และมักจะชอบ
according to digital strategist and social media
โพสต์ภาพถ่ายข้อมูลส่วนตัวเช่นที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ชื่อโรงเรียนโดยไม่ได้ตั้งค่าความเป็นส่วนตัวให้รัดกุมก็ ทำให้
and keep them coming back.
มีผู้ที่ไม่หวัง ดี
Leona Peretti is the founder and C E O of BuzzFeed.
สามารถเข้าถึง ข้อมูลได้โดยง่ายครับ
ค่ะก็เป็นดาบสองคมนะคะเมืองไทยก็มีเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้นบ่อยๆเป็นข่าวเป็นคราวว่าเด็กๆถูกล่อลวงผ่านทาง
อืม
Facebook กันนะคะ
ครับ
ไปดูที่สเปนค่ะเป็นบรรยากาศที่ปีหนึ่งเราจะได้เห็นกันสักครั้งหนึ่งนะคะสำหรับบรรยากาศของการต้อนฝูงแกะ นับร้อยๆพันๆตัวเลยค่ะผ่านใจกลางกรุงมาดริดนะคะเพื่อจะพาพวกมันเนี่ยหนีหนาวลงไปหากินทางภาคใต้นะคะโดยบรรดาผู้เลี้ยงสัตว์ของสเปนค่ะเนี่ยค่ะก็ต้อนฝูงแกะไปกันยกฝูงเลยค่ะ สองพันห้าร้อย ตัวแต่ว่าไปกันบนท้องถนนเลยนะคะอยู่ที่ใจกลางกรุงมาดริดเลยค่ะเพื่อจะพาเจ้าฝูงแกะเหล่านี้เนี่ยไปกินหญ้าทางใต้ในช่วงที่เป็นหน้าหนาวของยุโรปนะคะก็เป็นประเพณีเก่าแก่ของเขาที่ทำกันมาทุกปีเป็นเวลากว่า แปดร้อย ปีแล้วค่ะฝูงแกะเนี่ยถูกต้อนผ่านถนนอัลกาลาซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงของสเปนนะคะเพื่อเป็นการแสดงสิทธิ์ของเกษตรกรในการใช้เส้นทางอพยพตามฤดูกาลค่ะแกะบางตัวก็มีซุกซนแบบหลงระเริงกับแสงสีบ้างนะคะหลงฝูงไปนิดนึงแต่ก็สุดท้ายก็กลับเข้าฝูงได้ค่ะท่ามกลางคนที่มามุงดูแล้วก็นักท่องเที่ยวจำนวนมากที่เฝ้าดูด้วยความตื่นเต้นนอกจากแกะแล้วเนี่ยก็ยังมีทั้งวัวม้าแล้วก็มีสุนัขเลี้ยงแกะร่วมขบวนไปด้วยนะคะสำหรับเกษตรกรสเปนนั้นเขามีสิทธิ์ในการใช้ถนนทั่วประเทศรวมระยะทางกว่า หนึ่งแสน กิโลเมตรค่ะในการต้อนปศุสัตว์อพยพประจำปีก็มีสัตว์อพยพมากถึงหนึ่งล้านตัวต่อปีนะคะก็ เป็นเจ้าของถนนไปหนึ่งวันสำหรับเจ้าแกะฝูงนี้นะคะแน่นทีเดียว
ยอมให้นะนะครับไปกันที่รอบโลกบ้างอาร์เจนตินาที่กรุงบัวโนสไอเรสอยู่ๆฟ้าก็รั่วฝนก็กระหน่ำตกลงมานะครับส่วนที่ซีเรียมีการเปิดโจมตีทางอากาศทั่วประเทศขึ้นครับ
อืมค่ะ อืม ค่ะ
ฝูงบินรบซีเรียเปิดการโจมตีทางอากาศกว่า หกสิบ ครั้งต่อฐานที่มั่นของฝ่ายกบฏทั่วประเทศเมื่อวานนี้ในวันสุดท้ายของกาของเทศกาลอีดิลอัฎฮาถือเป็นการโจมตีทางอากาศที่รุนแรงที่สุดนับตั้งแต่เริ่มมีการลุกฮือต่อต้านรัฐบาลเมื่อ สิบเก้า เดือนที่แล้วขณะที่กลุ่มเคลื่อนไหวรายงานว่ามีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย ห้าร้อย คนในช่วง สี่ วันที่มีการตกลงหยุดยิงชั่วคราว
ส่วนที่ยูเครนค่ะยูเลียติโมเชนโค อดีตนายกรัฐมนตรียูเครน ที่ถูกจำคุกเริ่มอดอาหารประท้วงอันนี้น่าจะเป็นภาพข่าวของฝูงรบ
เมื่อกี้นะฮะอืม
ซีเรียเมื่อสักครู่นี้นะคะขออภัยด้วย อ่ะ
อันนี้เป็นสภาพที่เห็นนะครับ
ใช่ค่ะความเสียหายที่เกิดขึ้น
ก็สู้กันทุกวัน ระเบิดกันทุกที่นะครับก็หลังๆเนี่ย
ค่ะ อ่ะ
ก็เริ่มดีขึ้นละ
ต่อที่พม่าเลยนะคะทางผู้รอดชีวิตจากเหตุปะทะในรัฐยะไข่ของพม่าออกมาตำหนิรัฐบาลค่ะไม่ยอมป้องกันเหตุรุนแรงระหว่างชาวพุทธและชาวมุสลิมโรฮิงญาทำให้มีประชาชนกว่า สองหมื่นแปดพัน คนต้องพลัดถิ่นขณะที่รัฐบาลรายงานยอดของผู้เสียชีวิตเพิ่มเป็น แปดสิบสี่ คนและบาดเจ็บอีก หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า คนค่ะแต่กลุ่มสิทธิมนุษยชนต่างๆเชื่อว่าจำนวนของผู้เสียชีวิตที่แท้จริงนั้นน่าจะสูงกว่านี้มากทีเดียวค่ะ
พายุฝนได้กระหน่ำทั่วกรุงบัวโนสไอเรสของอาร์เจนตินาเมื่อเช้าวานนี้ทำให้น้ำท่วมเป็นวงกว้างการจราจรหลายสายเป็นอัมพาตอาคารหลังหนึ่งพังถล่มมีผู้บาดเจ็บหนึ่งคนนะครับน้ำท่วมสูงยังทำให้รถยนต์ที่จอดอยู่ริมทางเกยซ้อนกันหลายคันขณะนี้ทางการเริ่มเก็บกวาดซากความเสียหายก็คาดว่าสถานการณ์น่าจะกลับสู่ภาวะปกติในเร็วๆนี้นะครับ
ค่ะเมื่อคืนนี้กรุงเทพก็ฝนถล่มหนักอยู่เหมือนกันนะคะโอ้
อ๋อตื่นมาเลยอะ
เสียงดังมากทีเดียวตกหนักมากค่ะมาที่คำถามประจำเช้าวันนี้นะคะรองเท้ากีฬาของผู้ชายที่สูงที่สุดในสหรัฐมีราคากี่ดอลลาร์สหรัฐนะคะคือเป็นเงินไทยเนี่ยโอ้หลายแสนบาททีเดียวร่วมสนุกกันได้เช่นเคยค่ะมีแจ็คเก็ตจากโลกยามเช้าแจกให้สองรางวัลค่ะ
อือฮึครับ ครับเดี๋ยวพักกันสักครู่นะกลับมาช่วงหน้าเนี่ยเรื่องของเฮอริเคนแซนดี้
ค่ะ
ก็ตอนนี้มาขโมยซีนการเลือกตั้งสหรัฐไปหน่อยนึงก็เลยคู่กันนะดูซิว่าแซนดี้มาทำให้ทั้งโอบามากับรอมนี่ต้องปรับกลยุทธ์การหาเสียงยังไงบ้างนะครับช่วงหน้ามาติดตามครับ
ค่ะ ค่ะ
ผลวิจัยจากมหาวิทยาลัยฮิโรชิมาประเทศญี่ปุ่นระบุการจ้องภาพสัตว์น่ารักน่ารักในอิริยาบถต่างๆในที่ทำงานจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในเรื่องของสมาธิเพิ่มความคิดเชิงบวกซึ่งนำไปสู่พฤติกรรมการทำงานอย่างมีระบบค่ะ
อย่ามัวแต่จ้องเพลินจนลืมกลับมาทำงานต่อนะคะเอามาดูการหาเสียงเลือกตั้งประธานาธิบดีของสหรัฐค่ะก็บังเอิญบังเอิญว่ามาพร้อมๆกับพายุเฮอริเคนแซนดี้ในช่วงที่กำลังหาเสียงโค้งสุดท้ายกันพอดีนะคะก็ต้องปรับกลยุทธ์กันค่ะแต่ว่างานนี้ก็ต้องมีคนได้เปรียบเสียเปรียบอยู่เหมือนกันติดตามกันค่ะ
ครับ อือฮึ
ความได้เปรียบของบารักโอบามาในฐานะประธานาธิบดีนะคะพอมีพายุลูกใหญ่พัดขึ้นฝั่งก็คือว่าเขาจะสามารถไปที่ศูนย์อำนวยการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินเพื่อจะไปสร้างภาพของประธานาธิบดีที่ลงไปสั่งการด้วยตัวเองได้ค่ะเขาก็ได้ยกเลิกการไปหาเสียงที่รัฐฟลอริดาซึ่งเป็นรัฐ swing state หรือว่ารัฐที่ไม่มีฐานเสียงของใครอย่างชัดเจนนะคะรวมถึงไปที่รัฐโคโลราโดด้วยที่อยู่นอกเขตของพายุแต่ว่าอย่างไรก็ตามค่ะนิวกิงกริชอดีตประธานสภาจากพรรคริพับลิกันก็ออกมาจับผิดเจตนาของโอบามานะคะโดยโจมตีบอกว่าเขาไม่ยกเลิกการหาเสียงตอนที่เกิดเหตุโจมตีสถานกงสุลสหรัฐที่ลิเบียค่ะพายุเฮอริเคนแซนดี้ก็ทำให้ทั้งโอบามาแล้วก็มิตต์รอมนีย์ซึ่งเป็นผู้ท้าชิงจากพรรคริพับลิกันนะคะก็ต้องยกเลิกการหาเสียงที่รัฐเวอร์จิเนียเพื่อหลีกเลี่ยงการเสียงบประมาณเพื่อให้หน่วยงานของรัฐนั้นหันไปทุ่มเททรัพยากรเพื่อรับมือกับพายุแทนค่ะแต่ในกรณีที่ถ้าหากว่าเกิดพายุในวันเลือกตั้งเกิดไฟฟ้าดับขึ้นมานะคะทางการก็เตรียมพร้อมที่จะขยายเวลาให้ผู้ลงคะแนนเสียงล่วงหน้ารวมถึงเตรียมระบบสำรองไฟฟ้าระดับเดียวกันกับโรงพยาบาลและสถานีตำรวจด้วยค่ะ ส่วนกลยุทธ์การหาเสียงของพรรคริพับลิกันนะคะแม้ว่ามิตต์รอมนีย์ไม่ได้เป็นประธานาธิบดีแล้วก็ดูจะทำอะไรไม่ได้มากนักแต่ก็จะสามารถเอาใจใส่เรื่องนี้ได้นะคะด้วยการปราศัยส่งแรงใจให้กับประชาชนในพื้นที่เสี่ยงรวมถึงแสดงสปิริตว่าการเลือกตั้งเป็นเรื่องเล็กกว่าภัยพิบัติที่อาจจะเกิดขึ้นด้วยการหยุดส่งอีเมลระดมทุนเลือกตั้งในรัฐที่ได้รับผลกระทบแล้วก็พร้อมที่จะนำรถหาเสียงไปช่วยงานบรรเทาทุกข์รวมถึงเผยแพร่คำแนะนำเกี่ยวกับเรื่องของการรับมือกับพายุต่างๆด้วยค่ะ
เห็นเลือกตั้งสหรัฐก็นึกได้นะเดี๋ยวตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปต้องไปทำภารกิจ
ค่ะ อือฮึ
ไปทำข่าวที่เมืองจีน
ค่ะ
กลับมาอีกทีหนึ่งจันทร์ที่สิบสามเลยนะครับ
จีนก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของผู้นำเหมือนกันใช่ไหมคะอืม
อืม ใช่แล้วก็เลยจะมีบรรยากาศมาให้ติดตามกันด้วยนะครับ
ค่ะ
ไปกันที่เอเชียคอนเน็กนะครับเช้านี้มีความพยายามในการแก้ปัญหาแรงงานเด็กในพม่าส่วนที่เกาหลีใต้ก็ผ่อนคลายเงื่อนไขเรื่องของการออกวีซ่าก็จะได้กระตุ้นให้คนไปเที่ยวกันมากขึ้นด้วยครับ
ค่ะ
องค์การทุนเพื่อเด็กแห่งสหประชาชาติหรือว่ายูนิเซฟระบุว่าพม่ากำลังเผชิญปัญหาการใช้แรงงานเด็กโดยเมื่อปี สองพันหก มีเด็กหนึ่งในสามที่มีอายุหก เอ่อ เจ็ดถึงสิบหก ปีต้องออกจากโรงเรียนก่อนกำหนดเพื่อทำงานแบ่งเบาภาระของครอบครัวส่วนใหญ่เป็นงานที่ใช้แรงงานแล้วก็มีรายได้ต่ำครับทุกวันนี้มีเด็กชาวพม่าถูกใช้แรงงานแบกกระสอบหินและกรวดที่หนักถึง ยี่สิบ กิโลกรัมวันละกว่า สามร้อย กระสอบโดยต้องเริ่มทำงานตั้งแต่ หกโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นก็ได้ค่าจ้างเพียง ยี่สิบห้า จาร์ดหรือว่า หกสิบสอง สตางค์ต่อคนเท่านั้น แม้จะเป็นงานที่หนักแล้วก็บางครั้งเจ็บตัวนะครับแต่ว่าเด็กบางคนก็ไม่คิดที่จะเลิกทำเพราะว่าต้องหารายได้ช่วยเหลือครอบครัวที่มีรายได้รวมต่อเดือนไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท จากข้อมูลขององค์กรแรงงานระหว่างประเทศระบุว่าพม่าเป็นหนึ่งในหกประเทศในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกที่ไม่ได้ลงนามในอนุสัญญาว่าด้วยรูปแบบที่เลวร้ายที่สุดของการใช้แรงงานเด็กปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า โดยอีกห้าประเทศได้แก่อินเดีย ตูวาลู สาธารณรัฐหมู่เกาะมาร์แชล สาธารณรัฐมาลดีฟ แล้วก็หมู่เกาะโซโลมอน ทั้งนี้รัฐธรรมนูญของพม่ากำหนดอายุขั้นต่ำของแรงงานอยู่ที่ สิบสาม ปี แต่ขณะนี้องค์กรยูนิเซฟได้เตรียมเสนอขอให้ขยายเป็น สิบหก ปี ก็หวังว่าการปฏิรูปประเทศของพม่าจะช่วยผลักดันให้เด็กได้กลับไปเรียนหนังสือกันมากขึ้น
ตัวเล็กตัวน้อยเนาะลำบากลำบน ไปดูที่รัฐบาลเกาหลีใต้ค่ะออกมาตรการผ่อนคลายเงื่อนไขวีซ่าสำหรับนักท่องเที่ยวจากจีนรัสเซียแล้วก็ประเทศในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะอนุญาตให้เดินทางท่องเที่ยวในกรุงโซลและพื้นที่ใกล้เคียงโดยไม่ต้องทำวีซ่าในกรณีที่พำนักอยู่ในประเทศน้อยกว่า สิบสอง ชั่วโมงค่ะมีผลบังคับใช้อย่างเป็นทางการไปเมื่อวานนี้อย่างไรก็ตามนะคะมาตรการที่ว่านี้เป็นเพียงมาตรการชั่วคราวเท่านั้นเฉพาะนักท่องเที่ยวที่เดินทางมายังสนามบินนานาชาติอินชอนนอกจากนี้นักท่องเที่ยวที่ ชาวจีนที่มาเที่ยวที่กรุงโซลค่ะก็สามารถบินตรงไปที่เกาะเจจูโดยไม่ต้องทำวีซ่าได้เช่นกันนะคะจากเดิมที่ต้องทำวีซ่าก่อนขึ้นเครื่องภายในประเทศที่สนามบินซึ่งรัฐบาลเกาหลีใต้ก็ตั้งเป้าว่าจะมีนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นถึง แปดพัน คนต่อเดือนและช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศด้วยค่ะแต่เดิมนั้นรัฐบาลเกาหลีใต้อนุญาตให้นักท่องเที่ยวจากสหรัฐ แคนาดา ญี่ปุ่น ออสเตรเลีย และนิวซีแลนด์เท่านั้นที่ไม่ต้องทำวีซ่าในกรณีที่พำนักอยู่ในประเทศระยะสั้นนะคะสำหรับมาตรการนี้จะมีแผนบังคับใช้ต่อไปอีก สาม เดือนค่ะ รัฐบาลก็จะพิจารณาต่ออายุอีกครั้งหลังวันที่ สิบเก้า มกราคมปีหน้านี้ค่ะ
ไปกันที่โลกบันเทิงยามเช้านะครับเรื่องท้องเรื่องป่องนี่ทั้งไทยทั้งเทศชอบเลยนะครับ <laughs> อย่างล่าสุดก็มีข่าวลือว่าคูนิสไปท้องกับคุชเชอร์ครับ
ค่ะ ค่ะ
เริ่มด้วยข่าวลือที่กำลังสะพัดไปทั่วอินเทอร์เน็ตนะครับว่านักแสดงสาวชาวอเมริกันเชื้อสายยูเครน มิล่าคูนิสวัย ยี่สิบเก้า ปีกำลังตั้งท้องกับหนุ่มนักแสดงอเมริกันแอชตันคุชเชอร์วัย สามสิบสี่ ปี ทั้งที่ก่อนหน้านี้ทั้งคู่แสดงสถานะว่าเป็นแค่เพื่อนสนิทกันมาก่อน ข่าวลือนี้มาจากภาพยนตร์การถ่ายภาพช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาซึ่งเป็นภาพของคูนิสท้องป่องจากการตั้งครรภ์ที่ถูกเผยแพร่ทางอินเทอร์เน็ตแต่ว่าทางด้านตัวแทนของคูนิสก็ออกมาปฏิเสธข่าวนี้ว่าไม่จริงนะครับคุชเชอร์กับคูนิสออกเดทกันในช่วงไม่กี่เดือนมานี้แล้วก็เคยร่วมแสดงในซีรีส์ทางโทรทัศน์ชุด That seventy Show ของ Fox ช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า ถึง สองพันหก ด้วยกันมาก่อนครับ
ส่วนนี้นะคะ Skyfall ค่ะเปิดตัวที่อังกฤษไปเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับ Skyfall พลิกรหัสพิฆาตพยัคฆ์ร้ายภาคล่าสุดของเจมส์บอนด์ตอนที่ ยี่สิบสาม นะคะซึ่งก็ครองแชมป์อันดับภาพยนตร์ทำเงินสูงสุดของอังกฤษไปด้วยรายได้ประมาณ สามสิบสอง ล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะทำให้ Skyfall นั้นกลายเป็นภาพยนตร์ที่ทำรายได้สูงสุดอันดับที่ สอง จากการเปิดฉายช่วงสุดสัปดาห์แรกในประวัติศาสตร์ภาพยนตร์ของอังกฤษนะคะ รองจาก Harry Potter and the Deathly Hallows Part ทู ค่ะ ที่เคยทำไว้ประมาณ สามสิบหก ล้านเก้าแสนดอลลาร์สหรัฐ แล้วก็นับเป็นรายได้ในการเปิดฉายช่วงสุดสัปดาห์ที่ดีที่สุดของเจมส์บอนด์ด้วยนะคะ สำหรับ Skyfall นั้นเปิดฉายในอังกฤษไปเมื่อวันสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ พร้อมกับประเทศอื่นๆ อีก ยี่สิบเจ็ด ประเทศ ยี่สิบห้า ประเทศนะคะ แล้วก็ทำรายได้รวมไปแล้วเนี่ย เจ็ดสิบเจ็ด ล้านเจ็ดแสนดอลลาร์สหรัฐ หนังใช้ทุนสร้างสูงถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะ ก็มีดานิเอล เครกที่กลับมารับบทบอนด์อีกครั้งเป็นครั้งที่ สาม แล้วนะคะ มีกำหนดจะเปิดฉายในสหรัฐวันที่ เก้า พฤศจิกายนนี้ ส่วนบ้านเราค่ะได้ชมก่อนใครนะคะ หนึ่ง พฤศจิกายนนี้ได้ชมกันแล้วค่ะ
ปิดท้ายไปดูประมวลภาพการรายงานข่าวท่ามกลางเฮอริเคนแซนดี้ของผู้สื่อข่าว
ค่ะ
ซี เอ็น เอ็น จากหลายเมืองก็มีทั้งฝนตกมีน้ำท่วมหนักนะครับ
เป็นนักข่าวต้องสู้นะคะ
ถูกต้องเช้านี้เราลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
It's brutal, Hala, I'll tell you, and it's gotten worse. It seems by the minute. The wind gusts now got to be in the sixties, and I, I, again, that could be a conservative estimate. Just to let you know where I am. In front of me is the Atlantic City Convention Center. Behind me in the distance is Bally's. You can't even see their sign anymore. As you see, this is kind of a hub. We got a police vehicle coming by. But directly behind me, I can't even turn around. I might get blown over here. It's some of the storm surge water.
Well, we're certainly feeling the wind gusts here, Hala, but I want to take advantage of the low tide right now, if you could call this low tide, because you still the, see the waves, and they're still enormous. As my photographer called them, they're explosive once they hit and crash. But clearly this is low tide. You can see some of the beach.